ชมรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันอีกแล้วกับคุณเอ๋กับน้องปิกนิกนะคะ แม่ลูกคู่น่ารักอีกแล้วใช่ไหมชมกันเองอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราพบกันที่ช่อง AEY Auto Import นะคะ แล้วก็วันนี้ร้อนไหมคะลูก
ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร้อนอย่างนี้นะคะ เราก็เอาโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาดับความร้อนกันนะคะ ก็คือเป็นโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับซัมเมอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
ก็ เตรียมตัวหลายคนก็เตรียมตัวที่จะหาซื้อรถนะคะ เพื่อไปท่องเที่ยวกันนะคะ วันนี้นะคะนอกจากว่าเราจะนำเสนอนะคะกับ Mustang นะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าเจ้าม้าป่านมขุมพลังที่เป็นรถที่ตอนนี้หายากมากๆนั่นเอง เรามีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ทั้งหมดนะคะเราจะมีทั้งหมด 4 คันนะคะ เป็นตัว 2.3 Eco Boost และเรามีตัว 5.0 ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ 5.0 สีอะไรคะลูก
สีม่วงค่ะ เป็นสีใหม่พิเศษมากๆเลยนะคะ
รถอยู่ไหนคะ
ตอนนี้รถอยู่ที่ท่าเรือนะคะ
ค่ะรถถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากเจ้า Mustang แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกนะคะสำหรับแคมเปญดีๆนะคะรถความร้อนกันนะคะ กับรถทุกรุ่นที่เรามีอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะคะ
โอ
เดี๋ยวร้อฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ มาชมเลยนะคะสำหรับ Mustang นะคะสีส้มนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะเหลือเพียงแค่คันเดียวและคันนี้เป็นส้มใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นส้มพิเศษสีสวยมากๆนะคะ
ค่ะแล้วก็มีเป็นสีแดงซึ่งสีแดงเนี่ยก็จะมีทั้งที่มีออปชั่นพิเศษและก็เป็นออปชั่น standard นะคะออปชั่นพิเศษมีอะไรคะปิกนิก
ออปชันของเรานะคะเป็นออปชันพิเศษที่จัดเต็มนะคะ มีเบาะ Recaro ค่ะ ซึ่งราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 200,000 บาทกันเลย และเราก็ยังมีโช้คไฟฟ้าด้วยนะคะ ซึ่งราคาปกติอยู่ที่ 150,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รวมกันก็จะตกอยู่ที่เท่าไหร่คะ
250,000 บาทค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ขอโทษที
ถูกไหมเอ้ย 350,000 บาทนะคะ
ค่ะนะคะแต่ว่าเป็นแพ็กเกจนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าท่านใดนะคะที่ต้องการรถที่แบบว่ามีทั้งเบาะ Recaro ด้วยนะคะมีทั้งโช้คไฟฟ้ามาด้วยเลยเนี่ยนะคะเราคิดเพิ่มเพียงแค่ 250,000 นะคะแล้วก็ถ้าเป็น ตัว standard นะคะสำหรับ Mustang นะคะ 2.3 Eco Boost นะคะก็ราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990,000 บาทนั่นเองนะคะ
อืม
และโปรโมชั่นดีๆนั่นก็คือดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 799,000 บาทนะคะรับรถเจ้า
โอ้
Mustang ม้าป่านมขุมพลังไปขับได้ทันทีอยากแรงเชิญทางนี้นะคะค่ะอยากขี่ม้ามาเลยค่ะมาหาเราเลยนะคะทุกท่านนะคะสำหรับ Mustang นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันจะมาด้วยเครื่อง 2003 Eco Boost นะคะ330 แรงม้าสำหรับตัวเครื่อง 2003 และถ้าเป็นตัว 5.0 เรามีสีม่วงนะคะเป็นม่วงของปี 2023 นั่นเองนะคะสีม่วงใหม่นะคะซึ่ง 5.0 นะคะก็มาด้วยออปชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือมีทั้งเบาะ Recaro และก็ช่วงล่างไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับตัว 5.0 นะคะก็จะมาด้วยเครื่อง 5,000 นะคะ CC เป็นเครื่อง NA นะคะ 460 แรงม้านั่นเองค่ะสนใจทักมานะคะเพราะว่าหมดล็อตนี้ บอกตรงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมีรถมาอีกเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าถึงปลายปีเลยดีกว่านะคะก็หมดล็อตนี้คาดว่าปลายปีก็ยังไม่น่าจะมีรถมานะคะทุกท่านอยากขับก่อนใครเชิญที่เราค่ะ AEY
Auto Import
Auto Import เอาละค่ะปิกนิกพาชมออปชั่นของ Recaro กับช่วงล่างไฟฟ้าหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
มาดูคันนี้นะคะ เป็นสีแดงนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ภายในของเรานะคะ เป็นเบาะ Recaro ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ ภายในสวยมากๆเลยนะคะ นี่
ให้ดูตัวโช้คยังคะโช้คไฟฟ้าดูตรงไหน
ค่ะ
โช้คไฟฟ้าดูหน้าจอ นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวคุณเอ๋พาชมดีกว่าค่ะ
นะคะตัว
ขึ้นลงไม่ถนัด
อ๋อ นี่ ต้องปรับยาวหน่อยขายาว นะ ตัวโช้คไฟฟ้านะคะก็จะดูตรงนี้ นี่ นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะก็จะขึ้นว่า normal นะคะก็จะมีรูปโช้คนั่นเองนะคะตัวนี้ก็คือจะมีเป็นโช้คไฟฟ้ามานั่นเองส่วนตัวโช้คไฟฟ้าทำงานยังไงนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ยทำงานนะคะก็คือขึ้นอยู่กับการที่เราจะเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะคะอย่างเช่นว่าเราจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยนะคะโหมดมันจะมีทั้ง normal นะคะก็คือปกตินะคะ sport นะคะ sport plus นะคะ แล้วก็มี Rack Track นะคะ แล้วก็มี อะไรอะ Dark Drag นะคะ Drag แล้วก็มี Snow นะคะมีทั้งหมด 5 โหมดนะคะเขาจะปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของตัวโช้คไฟฟ้าปรับเปลี่ยนตามโหมดที่เราขับขี่นั่นเองแล้วก็มีโหมด Snow นะคะก็คืออันนี้โหมดสำหรับที่ว่าฝนตกนะคะฝนตกถนนลื่นนะคะก็จะใช้โหมดนี้นะคะค่ะนี่เลยค่ะเอาละค่ะก็คือโช้คไฟฟ้าจะปรับเปลี่ยนตามโหมดนะคะทุกท่านนะคะเข้าใจเนาะ นะคะค่ะก็ความแข็งนะคะความนุ่มนะคะเขาก็ดูว่าขึ้นอยู่กับว่า เราใช้โหมดอะไรถ้าใช้โหมด normal นะคะตัวโช้คไฟฟ้าก็จะปรับให้นุ่มขึ้นแต่ถ้าใช้พวกโหมดสปอร์ตหรือโหมดรถแข่งนะคะก็โช้คไฟฟ้าก็จะแข็งขึ้นเพื่อเพิ่มนะคะในเรื่องของการเกาะถนนให้มากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนตัวเบาะ Recaro นะคะก็จะเป็นเบาะรถแข่งนะคะที่เวลาเราขับเนี่ยนะคะก็คือจะใช้ความเร็วใช่ไหมเวลาเราขับเนี่ยมันจะกระชับตัวเราเลยนะคะจะไม่หลุดเบาะเนาะจะไม่หลุดโค้งนะคะเวลาตีโค้งปุ๊บเนี้ยค่ะมันก็จะกระชับตัวเรานั่นเองค่ะนี่ก็คือเบาะ Recaro นั่นเองสำหรับ Mustang ถือว่าเป็นรถ2ประตู4ที่นั่งเป็นรถไม่เห็นแก่ตัวปิ๊กนิกลองไปขึ้นข้างหลังหน่อยลูกไป ขึ้นไหวไหม
ขึ้นไม่ไหว <laughs> นะ
ถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวให้จิ๊บ
พี่จี๊บค่ะ
มาขึ้นข้างหลังให้ดูหน่อยเดี๋ยวช่างกล้องไปทางนู้นถนัดไหม
ลองขึ้นข้างหลังให้ดูหน่อย
ช่างกล้องไปทางนู้นถนัดไหม เปิดขึ้นนั่งข้างหลังให้ดูหน่อย ว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> อย่าพึ่งรีบจัง นะคะให้ดูก่อน
<laughs>
นี่นะคะค่ะนะคะเข้ามาดูข้างในเลยค่ะเห็นไหมคะว่าด้านหลังนะคะก็จะคือไปไหนมาไหนเนี่ยนอกจากรถเป็นรถสปอร์ตที่แบบไปไหนมาไหนก็ได้ถึง4คนหลายคนมองว่าเอ๊ะไอตัวเนี้ย มันจะแบบเวลานั่งเนี่ยขามันจะติดไหมมานั่งดูค่ะเข้าช่างกล้องมาดูตรงนี้ตอนนั่งตอนนั่ง ช่างกล้องดู เห็นไหมคะว่าเวลานั่งลงไปนะคะก้นเนี่ยมันจะ บุ๋มลงไปตรงนี้นะคะพอบุ๋มลงไปปุ๊บเข่ามันก็จะยกขึ้นมานะคะแล้วเวลาคนที่นั่งตรงนี้นะคะพับเบาะนะคะก็จะไม่ชนขานั่นเองค่ะ มีใครดึงปิดได้ไหม ดึง จิบดึงนะนี่ตรงนี้เนี่ยดึง เห็นไหม อ่ะนะคะ นี่เลยค่ะอ่ะพอค่ะอ่ะลองดูค่ะลองดูข้างหลังนะ จะเห็นได้เลยนะคะว่านั่งเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่านั่งได้อย่างสบายเพราะคุณจิ๊บจริงๆก็เป็นคนขายาวเนาะนอกจากขายาวแล้วสันหลังยาวไหมคะ
ไม่ยาว ไม่ยาว
อะไรเล่น <laughs> เอาละค่ะนี่เลยนะคะก็คือสำหรับ Mustang นะคะม้าป่าหนุ่มขุมพลังมีรถพร้อมรับได้ทันทีถือว่าเป็นรถที่หายากมากๆนะคะสีแดงนะคะมีทั้งหมดนะคะ3คันนะคะมีจอดที่โคราชอีก1คันนะคะและสีส้มมีแค่คันเดียวนะคะเป็นตัว standard เดี๋ยวปิ๊กนิกพาไปชมคันสีส้มหน่อยค่ะเบาะ standard ข้างในนะ
ได้เลย ค่ะ
อะไรคะ
ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัว standard นะคะเป็นเบาะธรรมดาค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันว่าเบาะธรรมดาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ อันนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบาะธรรมดาค่ะไม่มีโช้คไฟฟ้านะคะเป็นตัว standard ค่ะ
โอ้ คุณจิ๊บอ้าอีกแล้วนะ
นี่เลยเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ
เปิดประตูแล้วไม่ปิดอีกแล้วนะคุณจิ๊บนะอ้าอีกแล้วนะ
ภายในเนี่ยก็คือเหมือนกันแทบทุกอย่างค่ะจะต่างกันที่เบาะนั่นเองนะคะเบาะตัวนั้นเนี่ยจะเป็น option เพิ่มเข้ามานะคะจะเป็นตัว Recaro และตัวนี้นะคะจะเป็นตัว standard หัวก็จะไม่มีคำว่า Recaro นั่นเองนะคะ นี่ภายในค่ะ นี่นะคะ
อุ๊ยอะไรหล่น
อุ๊ยน้ำซอสค่ะ
อะไรหล่น
เห็นและหิวเลยนะคะน้ำซอสกะเพราค่ะ <laughs> ขายทุกอย่างเลยนะคะ
ขายทุกอย่างไม่ค่ะก็ขออนุญาตนะคะช่วงนี้นะคะเราก็อาจจะขอแนะนำนิดนึงนะคะเพราะว่าเอ๋ทำช่องใหม่นะคะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามในช่องนิดนึงเป็นธุรกิจใหม่นะคะที่เอามาเสริมในช่วงนี้นะคะก็คือน้ำซอสกะเพราคุณเอ๋เดี๋ยวใครอยากชมนะคะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะช่วง
ช่วงค่ำๆ
ค่ำๆนะเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวไปไลฟ์กันที่บ้านเอ๋นะเดี๋ยวไปดูกันเอาละค่ะทีนี้ไปชมกันเลยนะคะว่าตอนนี้เรามีรถอะไรช่องใหม่ของคุณของช่องน้ำซอสนะคะของเอนะคะก็จะเป็นการรีวิวทำอาหาร แล้วก็รีวิวสินค้านะคะชื่อช่องคุณเอขายของดีและอร่อยนั่นเองค่ะเข้าไปติดตามกันเลยนะคะ
อร่อย
ขอกำลังใจด้วยนะคะเข้ามาติดตามกันเยอะๆหน่อยอ่ะเรามาชมต่อนะสำหรับตอนนี้นะคะก็คือ ตอนนี้นะคะมีรถของเราตอนนี้ก็คือเป็นรถหายากจริงๆกับ Prado รุ่น TZG นะคะเป็นรถรุ่นหายากมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เมืองนอกไม่มีรถเลยในที่ประมูลก็ไม่มีนะคะสำหรับ Prado เหลือเพียงแค่คันเดียว
มค่ะ
นะคะสำหรับคันนี้นะคะราคานะคะเราก็จะบอกกันเลยนะคะว่าเป็นราคาที่รวม warranty รวมของแถมนะคะแล้วก็รวม option ครบๆแบบนี้นะคะสำหรับรุ่น Prado จะอยู่ที่ 5,309,000 แล้วก็โปรโมชั่นดีก็คือปกติเราไม่เคยจัดอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่หลายคนกำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถอยู่นะคะสำหรับ SUV นะคะ Full Size นะคะ Toyota Prado ที่ลุยได้ ทางวิบากได้เป็นอย่างดี ราคาจะอยู่ที่ 5,309,000 และโปรโมชั่นก็คือดาวเพียงแค่ 20% นั่นเองนะคะแต่คันนี้นะ
โอ้ค่ะ
สุดพิเศษ
ค่ะ
มากกว่า นะคะก็ตอนนี้อินเทรนนะเรื่องรถพลังงานไฟฟ้ามาแรง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่แน่ๆก็คือรถไฟฟ้าคันนี้เป็นเจ้า Mustang นะคะ Mach E และก็เป็นรถ 4 wheel นะคะต้องเป็นรถไฟฟ้าที่เป็น 4 wheel ซึ่ง
ใช่
ใน section เขาก็หาคู่เทียบค่อนข้างยาก
ใช่ค่ะ
หลายคนมองว่าอยากได้รถไฟฟ้า อยากได้รถออฟโรดอยากได้รถ 4 wheel นะคะก็พูดเลยค่ะเจ้า Mustang Mach E เนี่ยคันนี้นะคะเราจัดรายการ 2 คันคือสีขาวกับสีแดงนะคะก็คือราคาเนี่ยรับส่วนลดไป 500,000 บาทจากราคา
โอ้
4,209,000 เหลือเพียงแค่
ใช่ค่ะ 3,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จัดพิเศษอีกเช่นกันนั่นก็คือดาวเพียงแค่
สอง เก้าหมื่น
209,000 ออกรถได้ทันทีค่ะสำหรับ Mustang Mach E รถพลังงานไฟฟ้า 100% แล้วก็เป็นรุ่น Extended Range นะคะที่วิ่งได้นะคะวิ่งได้อยู่ที่เท่าไหร่คะมากสุด 500
520กว่า
500 ถ้าสเปคเขาจะลงอยู่ที่ 539 กิโลนะคะแล้วก็ประหยัดไฟนะคะก็คือกินไฟเพียงแค่กิโลละ 30 สตางค์นั่นเองค่ะนะคะชาร์จเต็มถังเสียค่าไฟเพียงแค่ประมาณ 330 บาทนะคะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะ Mach E สนใจยังไงให้เดี๋ยวให้ฝ่ายขายทักกันเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่เลยค่ะ เบนซ์ G400
อืม
D 4MATIC นะคะจัดรายการนะคะเพียงแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะคือสีดำและสีขาวนะคะหมดแล้วหมดเลยนะพูดเลยนะคะว่าจัดรายการเนี่ยสุดพิเศษจริงๆส่วนลดไปนะคะร่วม 1 ล้านนะคะด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 11,890,000 บาทนั่นเองออปชั่นดีด้วยนะคะสำหรับ Benz G400 D 4MATIC แล้วก็ทั้งหมดล็อตนี้ ถ้าสั่งใหม่ภาษีเพิ่มเท่าไหร่คะลูก
โอ้ภาษีเพิ่มขึ้นเป็นล้านเลยนะคะ
เอาง่ายๆเลยค่ะภาษีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 500,000 นะคะภาษีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
ค่ะ
500,000 บาทเลยนะคะทุกท่านนะคะก็สนใจทักมาละค่ะนี่เลยแล้วก็นี่นะคะ
ค่ะ
Corvette นะคะ Stingray C8 นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ 2 คัน 2 รุ่นคือ Convertible กับตัว
แบบเปิดประทุนและก็ตัว
Coupe
คูเป้นั่นเองนะคะ
นะคะ เป็นพวงมาลัยขวานะคะ ก็ราคาพิเศษนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9,990,000 บาท ก็ได้ขับรถซุปเปอร์คาร์ไปเลยแรงๆด้ว
ใช่แล้วเท่ด้วยนะคะ
ย ใช่ค่ะขับไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมอง
ใช่ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปกันที่ Macan ต่อค่ะ
ค่ะ
Macan เห็นบอกจัดรายการ 0% อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมดาว 0%นะคะ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดค่ะ
<laughs>
ผ่อน 0% นะคะ 36 เดือนนะคะสำหรับ Macan นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 5 คันเลยนะคะ Macan นะคะ ก็สนใจยังไงก็ทักมาได้นะคะ ดาวเริ่มต้น ถ้ากรณีผ่อน 0%ดาวเริ่มต้นอยู่ที่1.3 ล้านนะคะ แล้วก็ผ่อน 0%ได้ 36 เดือน แต่ถ้าใครอยากผ่อนนานกว่านั้นก็คือผ่อนถึง 60 เดือน ก็เสียดอกเบี้ยเล็กน้อยนะ นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ สนใจสอบถามมาดีกว่าค่ะ เพราะแต่ละคันออปชั่น
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะคะค่ะเอาละค่ะทีนี้ก็มาเป็น Cayenne ค่ะ สำหรับ Cayenne คันนี้นะคะก็เป็น ตัว coupe นะคะสีขาวเบาะแดงมีรถพร้อมรับได้ทันทีแล้วออปชั่นท่วมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สนใจยังไงก็ทักมาได้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เราจัดรายการนะคะก็คือดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 20%นั่นเองค่ะนะคะ สนใจยังไงเดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งไปให้ดูนะคะ นี่ก็คือคันที่จัดรายการเหมือนกัน G Class นะ แล้วก็เอาผาดนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเอาผาดเนี่ยของเรานะคะก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทนะ สนใจทักมานะคะทุกท่านนะคะ มีรถพร้อมรับได้ทันทีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะแล้วก็มี Land Cruiser พาไปชมค่ะลูก
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัว Land Cruiser VX Sahara นะคะ ตัวนี้เลยเป็นสีขาวนะคะ จัดแคมเปญอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณเอ๋
ตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 20%นั่นเองนะคะ ราคานะคะ รวม warranty รวมของแถมรวมออปชั่นแล้วนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยเป็นรุ่นซาฮาราราคาจะอยู่ที่ 10,390,000 บาทนะคะ ทุกท่านนะคะ สนใจทักมา แล้วก็ของเรานะคะก็จะมี ที่สาขาที่โคราชนะคะ ก็คืออยู่ที่ถนนมิตรภาพนะคะ เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะที่นั่นเราก็มีรถให้ท่านชมนะคะ มีทั้ง Alphard นะคะ มีทั้ง Mustang มีทั้ง Mach-E แล้วก็มีเบนซ์ G400 เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก
ใช่
Corvette
มีโคเวดด้วยค่ะ
มี Corvette ด้วยนะคะ สนใจยังไงก็เข้าไปชมกันได้นะคะ ก็ ที่ AEY สำนักงานใหญ่ตรงนี้เราอยู่ที่
ถนนรามอินทรานะคะสี่แยกมีนบุรีค่ะหรือว่าติด กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะสามารถไลน์มาได้เลยที่ Line @AEYauto นะคะหรือโทรที่เบอร์ 02-587-4666 ค่ะ
ค่ะนะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะแล้วก็อีกสักประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวต้องยืม พื้นที่เพจของคุณเอ๋นี่แหละค่ะนะคะจะขอ รีวิวนะคะทำน้ำซอสอีกรอบหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันที่บ้านเนาะใครอยากดูบ้านคุณเอ๋เดี๋ยวตามไปดูนะคะค่ะ
ค่ะ บ้านคุณเอ๋มีครบทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ผักสวนครัวนะคะรับรองค่ะสนุกแน่นอนนะคะ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะอีกสักประมาณ1ชั่วโมงเจอกันนะคะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนค่ะทุกท่านนะคะก็ บอกเลยนะคะว่าใกล้สงกรานต์แล้วกำลังมองหารถเพื่อไปท่องเที่ยวไหมมาค่ะมาดับร้อนด้วยโปรโมชั่นดาวน์ต่ำกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ เอาไว้ไปใกล้ๆกล้องหน่อย